สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ Error ของ BitBurner นะครับ Error มันขึ้นอย่างนี้ครับผม อ้าว แบบนี้ครับ สองรอบ แล้วก็จะไม่มีอันนี้ขึ้นมาให้กดนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยครับ โหลดไวรัสของผมครับผม ไม่ใช่นะครับ โหลด AVRdude เวอร์ชันใหม่ครับ กดโหลดมาปุ๊บ อ้าว ไหนปะอ๋อ กดตรงนี้ครับ นี่นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เปิดมันขึ้นมาครับ แนะนำว่าให้เซฟไว้ในที่ที่สำคัญนิดนึงนะครับ คิดว่าจะไม่ลบ อย่างเช่น ไดซี ชื่อแบบตั้งชื่อไว้ว่า AVRdude อะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ดันทำไปก่อนแล้ว เดี๋ยวทำใหม่ โอเคครับก็คือลากลงมาเลยปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับผม แล้วก็ต้องไปตั้งค่าใน BitBurner ครับ ไป Tool นะครับผม ไป Setting อันนี้มันขึ้นมาเป็นปกตินะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้เรากดตรงนี้นะครับ ของด้านหลังตรงนี้ เลือกไปใน location ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ Drive C แล้วก็ AVRdude มันจะมีอันนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็กดเลือกไป แล้วก็ให้ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ก่อน ติ๊กแล้วก็ให้เลือก location นะครับ เป็นที่ที่ดีที่ที่ที่เดียวกันกับไอ้ที่เซฟไว้กี้นี้ครับ ไฟล์ที่โหลดมา พอกดโอเคปุ๊บ มันก็จะหายนะครับ คุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะเอารุ่นไหนครับ ขอบคุณมากครับ